เช้านี้เห็นเทียนก็นึกถึงเรื่องนี้อีกแล้ว ถ้าจับผิดก็ร้อน ถ้าจับตรงไฟเนี่ยร้อน ถ้าจับถูกก็ไม่ร้อน คือจับตรงที่ไม่มีไฟ เวลาพอเรารู้สึกนึกถึงใคร ถ้านึกถึงด้วยใจที่ไม่ใสๆ ถ้านึกถึงด้วยใจที่เป็นอกุศล ก็เหมือนกับจับผิด คือไปจับแล้วใจมันร้อน มันเริ่มต้นร้อนจากใจตัวเอง ว่าเราคิดจะมองในส่วนที่ไม่ดีของเขา ทั้งๆที่เขาก็มีดีอยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอใจเราไม่รักเขาเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะไม่รักเขาต่อไป แล้วก็มอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ดีของเขา แต่ถ้าคนที่คิดจะรักกัน เขาก็จะเลือกจับในส่วนที่ถูก ก็คือต่อให้คุณมีความไม่ดี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ฉันจะมอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความดีของคุณที่มี ถ้าจับถูกก็ไม่ร้อน ถ้าจับผิดก็ร้อน จะโทษใครที่ใจร้อน ก็ในเมื่อตัวเองไปเลือกจับผิดเอง คิดไม่ดีกับคนอื่นเอง ขอเป็นข้อคิดกับเทียนเล่มน้อยวันนี้ จับให้ถูกก็ดี จับผิดทุกที ก็ร้อนทุกชาติ ขอเจริญพร